การ True เอ เอฟ แก๊งแก๊งของคนรัก
เอ เอฟ เย้ น้องใหม่น้องใหม่เป็นพิธีกรน้องใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติมันไม่ใช่เป็นพี่น้ำนุ่นนะ
ทำไมคะ อ้าววันนี้รู้ว่าผู้ชายเยอะ
กุ้ยเห็นแต่กุ้ยไม่กุ้ยเห็นแต่ผู้หญิงดูนั่งกันผู้หญิงเต็มเลย
ก็เลย ขอ นี่ไงแฟนคลับเนี่ยผู้หญิงแต่วันเนี้ยผู้ชายมารายการเราเยอะค่ะน้องกล้วย
อ่ะ อย่าบอกว่า
พี่พี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวพักก่อนดีกว่า
อ่าอ่า
ดูท่าทางเปรี้ยวจะเหนื่อย
แย่งงานพี่เปรี้ยว
เปรี้ยวงานเยอะเปรี้ยวพักเดี๋ยวพี่น้ำนุ่นมาแทน
ค่ะ <laughs> พี่เปรี้ยวก็เลยตอนนี้นะคะนอนอยู่บ้านนอนแบบว่ากำลังเครียดแค้นอยู่
ไม่จริงๆเปรี้ยวเขาติดงานด้ว
อ๋อ
ยใช
วันนี้ก็เลยมาแทนก็ดีค่ะ
่
จะได้เพิ่มความสนุกสนานนะคะอ่ะก็ขอแนะนำตัวเป็นอีกเอ่ออีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
แน่
อยู่กับทีเจกล้วยหอมค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะน้ำนุ่นนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโอ้ยฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
โอ้โห
ลง
ถ้าจะทำขนาดนี้
อ๋อเหรอลงเข่าเลย
เออกราบเลยดีกว่านะคะ
เออ อ้าว
อ่ะขอยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ เอ เอฟ Gang ค่ะวันนี้ขอบอกว่าเป็นเทปพิเศษมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เราสองคนอยู่กันในนี้
อุ้ยถ้าเราสองคนมานะคะแฟนคลับไม่เยอะขนาดนี้หรอก
ก็ก็ว่างั้นนะคะเพราะไม่มี
มันสตู
ไม่มีชื่อเราเลย
คงเงียบเลยสตูใช่นะคะ
ใช่นะก็ติดตามกับเราแบบนี้ได้ค่ะคือวันนี้เป็นเทปพิเศษเรา
ค่ะ
on on ตอนนี้ตอนวันอาทิตย์
อืม
สิบโมงถึง
ใช่
สิบเอ็ดโมง แต่จริงๆแล้ว เอ เอฟ Gang ของเราเนี่ยมีทุกวันจันทร์ตั้งแต่บ่ายสองนะคะ
อืม
จนถึงสามโมงนะคะ มีทุกเรื่องราวของเรา เอ เอฟ เลยนะคะ
ใช
on สดๆทาง
่
True Life ที วี Lifestyle ที วี ที่คุณสั่งได้ True Vision ช่อง หกสิบเจ็ด นี้เองค่ะ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้รายการ Knowledge
ค่ะ
หลายคนเก้าโมงเปลี่ยนไปดูเซเลอร์มูนตอนนี้กดกลับมาที่ True Vision หกสิบเจ็ดก่อน
ที่บอกว่าไปดูเซเลอร์มูนเนี่ยเพราะพี่น้ำนุ่นบอกว่าวันนี้ฉันอดดูเซเลอร์มูน
<laughs> ไม่ได้วันนี้ต้องลุกมาเพราะว่าแหมน้องๆ เอ เอฟ มาทั้งทีแล้วมาพร้อมกับความพิเศษด้วยอืม
ใช่ วันนี้เขามีโปรเจกต์พิเศษพิเศษอย่างหนึ่งมาบอกกับกับเหล่าแฟนคลับ คือว่าอยากให้แฟนคลับเนี่ยร่วมกับโปรเจกต์นี้มันเป็นอะไรที่พิเศษมาก
ใช่แล้วเห็นว่าที่นี่เป็นที่แรกที่พวกเขาจะมาบอกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะอ่าแต่นอกจากนั้นนะคะทุกคนยังสามารถติดตามกับรายการเราในรายรายการเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ได้ที่ทางออนไลน์ด้วยนะคะ True Life เอ้ย
อะไร ใจเย็นใจเย็นกล้วยกล้วยใจเย็นนะ
True Life ทีวี จะบอกว่า True Life Gang
ให้ ให้อภัยน้องด้วยนะคะใจเย็นนะ
ตัดบทใหม่ตัดบทใหม่ค่ะ True Life ที
ใจเย็นอ่ะ โอเค
วี dot my ค่ะ slash เอ เอฟ Gang นั่นเองนะคะ
ใช
ในนั้นก็จะมีข่าว่ข่าวของเรา เอ เอฟ เยอะแยะเต็มไปหมด หรือหรือสามารถดูสดๆแบบนี้ตอนนี้ก็ได้นะคะ
อืม ถูกต้องส่งข้อความมาคุยกับเราก็ได้ใช่ไหมคะน้องกล้วย
ใช่ ถูกต้องนะคะแฟนเพจ
อ่า
Facebook ของเราค่ะ เอ เอฟ เว้นวรรคแก๊งค่ะ แล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูข้อความดูข้อมูลอุ้ยมีอีกเยอะแยะมากมาย
คือไม่ต้องห่วงตอนนี้แฟนเพจเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบเข้าไปคลิกไลค์มากกว่าแฟนเพจของพวกเราเนี่ยรวมกันทั้งช่องอีกนะคะ
ใช่ กูก็ว่างั้นแหละ
เออ
เขาอยากติดตาม เอ เอฟ ไงก็สมควรแล้วที่ไม่ติดตามเรา
ถูกนะคะ อ่ะและที่สำคัญค่ะใครที่มีรูปเจ๋งๆไปถ่ายน้องๆมานะคะส่งมาให้เราดูได้ด้วยที่
ค่ะ
สี่เจ็ดหก สี่แปดแปดศูนย์
ถูกต้องนะคะวันนี้ขอบอกว่าประเด็น
อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนร่วมส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาเยอะๆนะคะ เพราะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
อ้า
ฟังให้ดีไอ้อย่าเพิ่ง
ส่งเลย ทำไม
เดี๋ยวเอามาจากไหน
เอานี่ไงโทรศัพท์นี่ลากมาเลยอ่านี่อ่ะว่ามาเดี๋ยวส่งมาเลย
โอ้ ย คุณพี่คุณพี่เขาไม่พกโทรศัพท์ในนี้นะคะแต่พก
ไม่พกแล้ว
ในนี้
แบบโจรจะได้ขโมยง่ายๆค่ะ
มาฟังกันดี อย่างนั้น ฟังกันเลยนะคะคือว่ากุมภาพันธ์เนี่ยนะคะมาบอกรักนักล่าฝันเอาแบบสามคำโดนโดน
อืม อ่าน้องกล้วย
อ่า
sample สิ
ให้กล้วยเหรอ
เออ
พี่เต๋าอยู่ไหนอะ
อ้าว
อ้าวพี่กันเลยโอ๊ย
อยากมีเรื่องเหรอ อ๋ออ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ๋อล้อเล่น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 สมมติว่าพี่เต๋าอยู่ใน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 กล้องโทรทัศน์
กลัว เอากล้องไหนกล้องนี้
กล้องกล้องนี้กล้องไหน
น่ารักอ่ะ
อ้า ถอดรองเท้าท่านไหมไม่ใช่หมายถึงว่าเออพี่อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับแบบเออกับน้องกล้วย
แบบนี้ อ๋อ อย่าถอดเลยกล้วยกลัวกินนะคะอ่ะถ้าใครอยากส่ง เอส เอ็ม เอส มาแบบนี้นะคะพิมพ์ทีแล้วก็ตามด้วยข้อความค่ะส่งมาที่ สี่เจ็ดหกสี่แปดศูนย์ศูนย์
ถูกต้องนะคะส่งมาพูดคุยกันได้สามคำที่คุณอยากจะบอกรักนักล่าฝันแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านหน้าจอตรงนี้เลย
ถูกต้องนะคะหรือว่าแฟนเพจก็ไปสามารถสามารถแสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม ใช่เนี่ยวันนี้เรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะกำลังรอนักล่าฝันที่เขารักแล้วก็ชื่นชอบอยู่น้องกล้วย
ถูกต้องค่ะเยอะมากวันนี้เห็นว่ามีมากันห้าคน
ใช
อ่ามีใครบ้าง
่ อันนี้แบบเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแฟนคลับเท่านั้นที่เราให้เข้ามา Exclusive จริงๆยังรออยู่หน้าฟอร์จูนเนี่ยยาวไปจนถึงพระรามเก้าเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะมากจริง
จริง
เขามารอทวงหนี้พวกเราค่ะ
เราไปสร้างอะไรก็ไม่เกี่ยวไม่ใช่
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
นะ
ไล่กันเลยดีกว่าคนแรกนี้เป็นรุ่นพี่
เออ
มาเพียงหนึ่งเดียวในซีซั่น
เฮ้อเห็นว่าเป็น
เออ
winner ด้วยอ้าว
อะไรอะไรรู้เลยรู้เลย มารอเราอยู่แล้วด้วยในขอเสียงของน้องปอหน่อยแล้ว
ว่าเป็นคู่
น่ารักน่ารัก เด็กอีสานน่ารักทุกคน
สุดๆแสดงว่าใช่
อีสานโอ๊ยดูเบ้าหน้าพี่สินี่ทำศัลยกรรมมาแล้วนะ
จะบ้าเหรอ
ทุบดังทิ้ง
ทำเหมือนไทยใช่ไหมทุบด้านทิ้งนะ
เออ อ่ะตอนนี้น้องปอพร้อมแล้วใช่ไหมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปอ ปอมาแล้วลูก พี่ตัดวุ้นรอแล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญตรงนี้เลย
มาตรงกลางมาตรงกลางนี่เป็นยังไงบ้างวันนี้โอ้ตื่นเช้าเลย
เออ
ตื่นแล้วเนาะ
ไม่ใช่ขาว
อ๋อ
วันนี้แฟนๆมารอเยอะแยะเลยแล้วก็มีความพิเศษมาฝากด้วย
ใช่
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
รอติดตาม
คนต่อไปดีกว่าค่ะน้องกล้วย
เอาคนต่อไปเนี่ยอันนี้เขาเป็น The Winner เอ เอฟ เจ็ด
ใช
ต่อ่ไปต้องเป็น The Winner เอ เอฟ แปด บ้าง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากต้น
มาเลย สวัสดีค่ะ น้องต้นขยับมา
จำ position ตัวเองไม่ได้
ตรงนั้นเลยค่ะ
อ่านี่ position เดิมอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่ง
อ่าโอเคโอเค
ยืนก่อนยืนก่อนนะคะอ่ะคนต่อไปเลยพี่น้ำนุ่น
นั่งยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน คนต่อไปไหนๆก็มาแล้ว
เอ แปด
เขาก็มีแบบเนี่ยอะไรนะต้นต้นเลยนะ
ต้นเจมส์ต้นเจมส์
แฟนคู่แฟนคู่
พี่เจมส์เรืองศักดิ์มาด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อคนละเจมส์อ่ะโอเคอ่ะน้องเจมส์มาเลยอ่ะขยับขยับอ่ะเดี๋ยวนั่งกันเลยละเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
วู้ โอเคงั้นนั่งทีละคนเลยนะคะ
อ่ะนั่งเลยสวัสดีค่ะน้องเจมมาแล้วนี
ปอนนี่คนนี้เด่นๆอยู่ตรงนี้เลยสวัสดีค่ะ
โอ้ย่พิธีกรน่ารักจังเลย
ต้อง อ้าว ไม่ทำแล้วงาน
ปิดปิดกล้องปิดกล้อง
เงินไม่เอาด้วยวันนี้
ไม่พี่นุ่นเอาจริงเหรอ
พูดเล่นอ่ะต่อไปดีกว่าค่ะให้น้องกล้วยแนะนำคนนี้
อ่ะ ต่อไปนะคะ คนนี้นี่เป็นเอ่อเจ้าชายนะคะ
อ้าว
ออนไลน์ ขอเชิญคชาค่ะ โอ้โห
โอ้
ปรินซ์กชา
คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเป็นเจ้าชายต้องปัดเก้าอี้ก่อนนะ
เมื่อกี้ก็ปัดพื้นอันนี้เป็นเก้าอี้
เอาปัดพื้นนี่ปัดเก้าอี้นะคะ
นี่ปรินซ์คชานี่เป็นน้องซิมซิมินะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยใช่
เป็นน้องเป็นน้องฝ่ายไหนคะคน
เป็นน้องฝ่ายห่างๆมาก
ไม่แต่โดนล้างไปแล้ว
โดนรักอยากเป็นน้องก็อยากเป็นน้องซิมซิซิมิ
โดนหลัง โอ้ยอย่าเลยครับ
อ่ะคนสุดท้ายค่ะ
คนสุดท้ายเนี่ยในเมื่อคชามาก็ต้องมีคู่ของเขามานะคะพี่เต๋านั่นเองค่ะ
มาแล้ว
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
สองมาตรฐานนี่นะ
เออ
สองมาตรฐาน
ส่งมาตรฐานแล้วเดี๋ยวทำไมจัดเก้าอี้แบบนี้เนี่ย รู้สึกห่างไกลมากเลย
ไม่แล้วแล้วคือผมเป็นตัวอะไร
พี่ก็ยังไม่รู้เลยปอปอเป็นตัวอะไร
อุ้ยแหละ
มาเขาเป็น
พี่ปอก็ยังมีผมลงข้างพี่นะครับ
The Winner ไง
ใช่เป็น The Winner เราเลยให้นั่งตรงกลาง
นี่
อ๋
ใช่
เออของ เอฟเจ็ด
อ
มาคนเดียวไงอะไรอย่างงี้
ใช่ มาครบแล้วค่ะกล้วย happy ไหมคะ
happy มากอ่ะแต่ก็ว่าพี่น้ำนุ่น
ผู้ชายเนาะ
happy กว่านะดูหน้าตาสิ
เออ
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ทั้งห้าคนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะอ่ะเชิญทางนู้นเลยค่ะ
ใช่ เอาคำเด็ดๆเลยแนะนำ
ครับ
เออ
ตัว
สวัสดีครับ ต้น เอ เอฟ แปด ครับ
อ่า
สวัสดีครับ เจมส์สุภวิทย์ เอ แปด
แม่
โอ้ยมาเงียบๆกรี๊ดกันได้
สวัสดีครับเคนภูมิภูมิ อ๋อ
คุณดูสี่บวกหนึ่งมาหรือเปล่า
เมื่อเมื่อเมื่อคืนเพิ่งเล่นเสร็จมา
อ๋อเมื่อคืนเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
อ๋อ
ใช่ใช่ที่
มา
เล่นอะไร
ง่วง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 นี่คือแบบหนักไงเมื่อคืน
ง่วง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 เนี่ย
ลืมโกนหนวดด้วยนะ
ได้เหรอ เฮ้ย
ไอ้แค่ภูมิภูมิดู
ไม่ปอ เอฟเจ็ด
หอมนะอ๋อ
ครับปอ เอฟ เจ็ด
ถ้านี่เคนภูมิภูมินี่ก็พี่หมากแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมากอะไรเหรอหมากเคี้ยวเหรอ
หมาก คุณยายไม่เคี้ยว
ไม่ไม่เชื่อเดี๋ยวขอพิสูจน์ขอเคี้ยวได้ไหมอ่ะ
ขชายแปดครับ
จะเป็นอะไรอีกไหมลูก
มาริโอครับ
มากันครบเซตเลย
เออมากันครบเซตจริงๆนะ
สวัสดีครับผมเต๋า เอ แปดครับ
มาอยู่พร้อมกันแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้
นี่นี่ยังไม่ถึงครึ่งรายการเลยนะ
อย่าง
นี่กรี๊ดจนคอจะแตกหมดแล้วนะ
ก็ว่างั้นแหละนะคะเก็บเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวยังมีอะไรให้แบบว่าสนุกสนุกอีกเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้มาเป็น
ค่ะ
sample เป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าเนี่ยค่อยมาพูดคุยถึงเรื่องโปรเจกต์พิเศษของเขาที่คิดว่าคิดขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ ใช่
Absolute เอ
นะ ที่สำคัญวันนี้เราจะไม่ได้มาถามกันไก่กานะจ๊ะเพราะเราจะมีเกมมาให้เล่น
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้ดีเลือกให้ไวถ้าเลือกได้
ให้
ให้ล้านหนึ่ง
อ่าขอบอกทางผู้บริหาร
พี่นกุลไม่มีเหรอ
โอ๊ยเอาเอาทั้งตัวพี่ไปถึงร้อยเลยกล้วยจะเอาอะไรจากพี่อีก
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เย้